สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง madamcactus ค่ะ ห่างหายไปนานเลยนะคะ คลิปนี้ปุ๊กจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จัก เจ้าไม้อวบน้ำเจ้านี้นะคะ เขาชื่อฮาโวเทียนั่นเอง วันนี้นะคะปุ๊กมี เจ้าฮาโวเทียใน4ต้นมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นตัวอย่าง ต้นแรกนะคะ ต้นนี้ เขามีชื่อว่าหยดน้ำค่ะ เห็นไหมคะ เหตุใดเขาถึงมีชื่อว่าหยดน้ำ ก็เป็นเพราะว่ารูปร่างลักษณะของเขาเห็นไหมคะ คล้ายกับหยดน้ำเลยค่ะ เลี้ยงง่ายไหม ก็เลี้ยง ง่ายอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเราอย่าลดน้ำเขามากนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะละลายตายไปเลยนะคะ ซึ่งความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับหยดน้ำเนี่ย ปุ๊กก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะคะ ก็หาอ่านเอาใน Google บ้างนะคะ แล้วก็ในหนังสือบ้าง แต่เท่าที่ปุ๊กมีเนี่ยก็จะมี 2-3 แบบนะคะ ตอนวันนี้เนี่ยมีให้โชว์ ให้เพื่อนๆดูเนี่ย5แบบก็คือมีหยดน้ำต้นนี้ แล้วก็ฮาโวเทียหยดน้ำต้นนี้เห็นไหมคะ เขาจะคนละสีกัน แต่2ต้นนี้นะคะ เขาเป็นตระกูลหยดน้ำเหมือนกัน ต้นถัดมานะคะ ก็จะเป็นต้นนี้ก็เป็นจัดเป็นหนึ่งใน ฮาโวเทียเช่นกันนะคะ แต่ชื่ออะไรเนี่ย มือใหม่ในช่อง madamcactus ก็ยังจำไม่ได้ แต่รู้ว่าเป็นฮาโวเทียค่ะ เดี๋ยวถ้ารู้แล้วปุ๊กจะ ใส่ชื่อ แนบให้เพื่อนๆดูใต้ คลิปวิดีโอนะคะ ต้นนี้เช่นกันค่ะ ต้นนี้ก็เป็นหนึ่งในฮาโวเทีย เห็นไหมคะว่ามันเริ่มเหี่ยว ปุ๊กคิดว่า เขาน่าจะแน่นเกินไปก็เลย เนี่ยจะทำการแยกหน่อเขานะคะ เพราะปกติเขาจะ ต้องเต่ง แต่อันนี้เขาเหี่ยว อาการเขาก็จะคล้ายๆกับขาดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกหน่อแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะทนุบำรุงดูมันนะคะว่า เราจะมีการทำยังไงให้กลับมาเต่งได้ แต่ปุ๊กคิดว่าก็แค่แยกหน่อแล้วก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเขาก็จะกลับมาเป็นปกตินะคะ ต้นถัดมานะคะ ก็ นี่ค่ะฮาโวเทียต้นนี้เหมือนกัน แน่นเหมือนกันเห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาเป็นตระกูลเดียวกันกับสีเข้มนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ แต่เขาแค่คนละสี อันนี้เขามีความสีเข้มนะคะ ซ้ายมือ ส่วนขวามือนี่มีความสีเขียวอ่อนนะคะ ปุ๊กจะทำการแยกหน่อให้เพื่อนๆดูว่า เวลาเขาแตกหน่อเนี่ย มันแน่นไปที่โคนเห็นไหมคะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ จะเต็มไปด้วยหน่อแน่นมากเลย แล้วทีเนี้ยพอน้ำมันหล่อเลี้ยงได้ไม่เต็มที่เนี่ย เขาก็จะเหี่ยวแบบต้นนี้ อันนี้คือลักษณะ ของการขาดน้ำนะคะ แล้วรากเนี่ยก็เดินหยุดการโตและการ เหมือนรากไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ ปุ๊กก็เลยว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะคะ ค่ะ ปุ๊กก็ไปหาชื่อเจ้าฮาโวเทียมาได้นะคะ ได้3ต้น ต้นนี้หยดน้ำของเรานะคะ เขาก็น่าจะชื่อว่าฮาโวเทีย เคมบิโฟมิสนะคะ นี่ไปเปิดหนังสือ มานะคะ มาบอกชื่อให้กับเพื่อนๆ ต้นนี้ต้นคล้ายกันเห็นไหมคะ หยดน้ำต้นนี้คล้ายกันแต่คนละสี อันนี้เขามีสีเข้ม ฝั่งซ้ายมีสีเข้ม อันนี้มีสีอ่อนนะคะ ให้น้องอากิชายืนเฝ้าไว้นะคะ ต้นนี้ก็คือชื่อว่าฮาโวเทียฮา คุจาเดมนะคะ น่าจะเป็นนักพัฒนาสายพันธุ์ชาวญี่ปุ่นนะคะ เป็นคนผสมออกมานะคะ เป็นต้นนี้ ส่วนต้น ถัดไปนะคะ เจ้าต้นนี้ สองต้นนี้น่าจะเป็นฮาโวเทียพิก ตาไฮบริด คิดว่านะคะ เนี่ยสองต้นเนี้ย อาจจะไม่ไฮบริดก็ได้ ไม่แน่ใจ เพราะว่า เทียบเอาจากหนังสือนะคะ ต้นนี้ด้วย ถ้าเพื่อนๆท่านใด รู้ชื่อที่แท้จริงนะคะ ที่ถูกต้องก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าปุ๊กให้ข้อมูลผิดก็ขอโทษไว้ด้วย ส่วนต้นนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ทีนี้เรามาทำการแยกหน่อเจ้าฮาโวเทียกันดีกว่าค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีในการแยกหน่อเจ้าฮาโวเทียนะคะ ก็คือถุงมือค่ะ ถุงมือนี้นะคะ หาซื้อได้ง่ายมากเลยค่ะ ปุ๊กซื้อมาจาก รู้สึกว่าจะในไดโซนะคะ ราคาประมาณ 60 บาท แล้วก็ตอนนี้ปุ๊กเห็นมีอยู่ที่DIY DIY ก็เป็นร้านหนึ่งที่น่าเข้ามากเลยนะคะ มีของให้เลือกเยอะแยะเลย นี่ใส่ถุงมือก่อนนะคะ เพื่อ 1 ไม่เจ็บมือ ไม่สก 1 ไม่เจ็บมือ 2 ไม่สกปรก และ 3 ต้นไม้ของคุณก็ไม่ติดเชื้อ เพราะบางทีมือเราอาจจะไม่สะอาดนะคะ ใส่ถุงมือไว้ มือสะอาด ต้นไม้สะอาด ปลูกกันได้เลยค่ะ สิ่งถัดมานะคะ ในการแยกหน่อฮาโวเทีย เดี๋ยวเราหยิบต้นที่เราไม่แยกหน่อออกก่อนนะคะ เอาออกจากเฟรมเรานิดนึง ก็คือเราต้องมีอะไรคะ ถาดค่ะ เรามีถาดสีฟ้าทึบๆเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อเวลาเราแยกหน่อเจ้าฮาโวเทียเนี่ย ดิน เขาก็จะได้อยู่ในถาดใบนี้นะคะ แล้วก็ไม่กระจัดกระจายไม่สกปรกง่ายกับการแยกหน่อของเรา ก่อนอื่นเราแยกต้นนี้ก่อนนะคะ รู้สึกว่าน้องจะแย่แล้วเห็นไหมคะ เหี่ยวแล้ว ปุ๊กลองดึงดูแล้วก็จากสภาพแล้วก็เห็นว่า เฮ้ย ไม่น่าไปต่อได้แล้ว เราจะแยกหน่อให้เธอแล้วนะ เราดึงเขาขึ้นมาเลยค่ะ เราต้องงดน้ำเขาสักประมาณ1อาทิตย์นะคะ ให้ดินเนี่ยแห้งจัดๆเลย1หรือ2อาทิตย์ก็ได้ แล้วเราก็เคาะดินออกค่ะ ดึงเขาขึ้นมาเลย เพื่อนๆสังเกตดูรากเห็นไหมคะ เห็นไหมว่ารากเขาไม่เดินแล้ว นั่นจึงทำให้เป็นสาเหตุ ของการ ทำให้ต้นเขาเนี่ยมีอาการขาดน้ำ แล้วก็กลีบฟีบลงนะคะ เห็นไหมคะ พอเรา ทำการเคาะดินเรียบร้อยแล้ว เราก็ดึงใบที่ เหี่ยวๆเนี่ยออกนะคะ แต่งกิ่งเขานิดนึง แล้วเดี๋ยวเราไปล้างก็ได้ค่ะ และแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ตัด รากที่มันไม่เดินนี่แหละค่ะ ตัดมาเลย ตัดแต่งมันเลย ไม่ต้องไปกลัวนะคะว่า มันจะเจ็บหรืออะไร เพราะว่าถ้าเขาอยากอยู่ เขาอยากมีชีวิตรอด เขาจะต้องอยู่กับเราได้ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าหน่อเยอะแยะมากเลย แล้วเราก็ทำการ แยกเลยค่ะ 1 เดี๋ยวเราจะทำการล่อรากเขาไว้นะคะ แยกเลย 1 2 เห็นไหมคะ ต้นนี้มีรากน้อยๆไว้แล้ว แตกหน่อเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ แยกเลย ปุ๊กก็เอาวางกลับที่เดิมก่อน นี่ แยกออกมาค่ะ เดี๋ยวทำการร่อรากไว้ แล้วก็เหลือต้นแม่เขา ปลูกกลับใส่กระถางนะคะ แต่เราก็ควรที่จะอะไรคะ นี่อะไรอ่ะ เหมือนดอกก็มาเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้นนี้ปุ๊กจะทำการ ปลูกกลับเข้าไปนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้น้องเขาหน่อย อันไหนมันกลีบไหนเหี่ยวๆก็เก็บ ทิ้งไปเลย เดี๋ยวเขาให้น้องเขาโตใหม่ ว่าแล้วก็ดึงไปเลย นี่นะคะ ค่ะ พักวางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะเอา เจ้า ฮาโวเทียที่เราทำการดึงเขาออกจากต้นแม่เนี่ยนะคะ ต้นนี้เป็นต้นแม่เห็นไหมคะ ต้นแม่คืออะไร ต้นแม่คือต้นที่ใหญ่ที่สุดนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็เด็ดหน่อที่แตกเนี่ยออกแล้วเดี๋ยวเราจะทำการแยกหน่อนะคะ โดยการล่อรากก่อน อาจจะผึ่งเขาไว้สัก3วันนะคะ แต่ก่อนผึ่งเราต้องล้างทำความสะอาดก่อน นี่ชื่อของเขานะคะ ไม่แน่ใจอาจจะไม่ใช่ไฮบริดแต่เป็นตระกูลหนึ่งของ Haworthia picta นะคะ ต้นต่อไปก็จะเป็นต้นนี้สีเข้มเดี๋ยวต้นนี้ออกก่อนพับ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  ดึงเลยค่ะ เวลาเราจะดึงนะคะ เราก็บีบก่อนแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บดินดึกบีบให้มันรู้สึกว่ามันโปร่งๆนะคะ เพื่อ รากเขาจะได้หลุดออกจากดินได้ง่าย เสร็จแล้วเราก็จับเบาๆนะคะ บนหัวเบาๆ ฟ้าบ แล้วก็ดึงเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ต้นเนี้ยรากเขาเดินดีเห็นไหมคะเพื่อนๆ เต็มกระถางเลยค่ะ แล้วเขาก็ไม่มีอาการขาดน้ำเลย ติ่งของใบแต่ละใบเนี่ยเขายังเต่งอยู่เลย แต่อันเนี้ย นอกจากรากไม่เดินนะคะ กลีบ ใบเขาเริ่มเหี่ยว นั่นคือบ่งบอกของอาการขาดน้ำ ซึ่งเราจะทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแล้วก็รากให้เขาใหม่นะคะ ส่วนเจ้าต้นเนี้ย รากกำลังเดินดีอยู่ แต่ด้วยความไหนๆก็จะทำการ เปลี่ยนดินให้เจ้าน้อง ฮาโวเทียต้นนี้แล้ว ก็เปลี่ยนให้อีกต้นหนึ่งเลยแล้วกัน เพราะว่าถามว่าทำไม ก็เหตุผลง่ายๆเลยค่ะ เราซื้อเขามาพร้อมกันค่ะ 2ต้นนี้ เราลงปลูกเขาพร้อมกัน แต่ปรากฏว่าต้นนี้เจริญเติบโตได้ดีมาก รากเดินดีมาก แต่อีกต้นกลับกลายเป็น ขาดน้ำ รากไม่เดิน เราก็กลัวฝนตกไม่ทั่วฟ้า <laughs> ก็เลยเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเขาไปพร้อมๆกันเลย เห็นไหมคะ เจ้าต้นเนี้ยรากเดินดีดี แต่ กระนั้นอย่ากระนั้นเลย ถึงคุณจะรากเดินดีขนาดไหน ฉันก็ต้องทำการตัดแต่ง รากของคุณเพื่อทำการลงปลูกใหม่อยู่ดี เห็นไหมคะ เคาะดินเรียบร้อย ก็ตัดเลยค่ะ ปั๊บ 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 ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บนะคะ เพราะยังไงเสียเดี๋ยวเขาก็ มีรากแตกใหม่นะคะ แล้วทำการ แยกหน่อค่ะ โอ้โห ตอนนี้อันพุ่มเยอะใหญ่มาก แยกยังไงดีล่ะ เอายังไงดี เอาแล้วนะ กิ่งไหนก่อนดี กิ่งนี้ละกัน แน่นมาก เบาๆนะคะเพื่อน กลัวเขาหักเหมือนกัน แยกออกมา แต่ รากไม่มาด้วย <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆล่อรากเขา กับน้ำ อันนี้ โอ้ย เอาอันน้อยๆก่อนแล้วกันอะ อันนี้มีรากแล้ว อึ๊บ อันนี้มีรากแล้วนะคะ มีใยแมงมุมด้วย ตรงไหนต่อ อันนี้ดีกว่า เราก็หานะคะ หาช่อของเขาอะ ว่าช่อไหนวะ แล้วก็ทำการดึง นี่ เห็นไหม อันนี้ติดรากด้วย แต่ต้นเมื่อกี้ไม่ติดราก แต่ก็น่าจะมานะ รากน่าจะมานะ โอ้ย อันนี้เป็นยังไงต่อดีล่ะเนี่ย แน่นไปหมดเลย มันแน่นไป ดึงแล้วนะ หนึ่ง 2 3 รากมา แสดงว่ามีฝีมือในการดึงราก <laughs> มั่วไปเรื่อยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจหน่อย 1 2 3 โอเค ยังได้มารากหนึ่ง เพื่อเขาจะได้ ดูดน้ำ ดูดอาหารเขาต่อไปได้ และอันล่างนี่ทำไงอะ โห หลายหน่อเลยอะ เพื่อนๆดูดิ แต่ไหนๆก็แยกหน่อละ อันนี้ทิ้งไปนะคะ ดึงเลย ไม่ติดราก อันนี้ก็ไม่ติด แต่หายอย่างกันนั้นเลย เราต้องลองค่ะ ทดลองด้วยตัวของเราเองนี่แหละ อ้าว อันนี้ก็ไม่ติด ช่วยกันลุ้นหน่อย โอ้ย มีรากติดมาหน่อยหนึ่ง อันนี้น่าจะแย่ เอาออกไป อันนี้เก็บเข้าไว้นี่ ช่ออย่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นแม่ของเขา เราก็ไม่ต้องไปเสียดายค่ะ เอากิ่งที่ไม่สวยออก แล้วก็เก็บ อันนี้เราก็ตัดทิ้งซะหน่อย อันนี้ไม่เป็นแผลไม่รู้ไปโดนอะไรนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เห็นไหมคะ เรียบร้อย การตัดรากนะคะ ก็เป็นการช่วยเร่งการเกิดใหม่ของรากอันใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวค่ะ ว่าน้องจะเป็นอะไรนะคะ เราก็ตัดเขาเลย ประมาณสัก1นิ้วจากโคนของรากเก่านะคะ เดี๋ยวเขาแตกใหม่เองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เก็บไว้ เดี๋ยวปุ๊กจะทำการล้างนะคะ เอาเขาไปล้าง แล้วก็เอามาลงปลูก ล่อรากกันไปนะคะ เรามาล้างต้นฮาโวเทียกันเลยดีกว่า เปิดน้ำล้างเลยค่ะ ล้างเขาเอาดินเก่าออกให้หมดนะคะ นี่ให้สะอาดแบบนี้เลยค่ะเพื่อน เห็นไหมคะ ล้างเขาเลย ล้างเอาดินเก่าออก แล้วเดี๋ยวเราจะทำการปลูกเขาใหม่ นี่เห็นไหมคะ ล้างให้สะอาดเลย การปลูกต้นไม้ การปลูกแคคตัส ไม้อวบน้ำ ก็เหมือนการมีลูกกันนะคะ เราก็ต้องดูแลเขา อันนี้กิ่งไม่สวยเอาออกไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ กิ่งที่มันช้ำๆเน่าๆเนี่ย ออกไปเลย ไม่ต้องกลัว นี่เรียบร้อยค่ะ เราทำการล้างเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราทำยังไงต่อ ก่อนอื่นนะคะ ปุ๊กจะทำการผึ่งเขาก่อน ผึ่งสัก3วัน ให้แผลเขา จากการที่เราตัดรากนะคะ แห้งสนิท แล้วก็ ให้เขาได้ฟื้น เขาเรียกอะไรอะ ให้ฟื้นตัวนิดนึง แล้วปุ๊กก็จะทำการเอาลงดินนะคะ เพื่อปลูกเขาใหม่ ในส่วนของต้นที่มันรากไม่เดินเนี่ยนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ ที่มันไม่มีรากติดมาเลย อย่างเงี้ย ส่วนต้นเล็กต้นเนี้ยนะคะ ยังมีรากน้อยๆ แต่อย่างเงี้ยไม่มีรากมาเลย ไม่มีรากเลยนะคะ ปุ๊กจะทำยังไง หลังจากผึ่ง3วันเนี่ยนะคะ ปุ๊กจะทำการเอาน้ำยา B1 ก็คือน้ำยาเร่งรากนั่นเองนะคะ ทาไปที่บริเวณ โคนรากเขานิดนึงนะคะ แล้วก็ทำการ ล่อรากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันว่า มันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิธีการแยกหน่อฮาโวเทีย การรู้จักฮาโวเทียเบื้องต้นนะคะ ปุ๊กก็ได้ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ไปกับ เพื่อนๆบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ ตามความเข้าใจตามความรู้อันน้อยนิดสำหรับมือใหม่อย่างปุ๊กนะคะ แต่ปุ๊กก็หวังว่าการให้ความรู้ของปุ๊กเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่เริ่มปลูกแคคตัสนะคะ หันมาปลูกแคคตัสนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ ปุ๊กก็ต้องขอไปบ๊ายบายก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปทำกับข้าวให้ลูกกินต่อนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไม่ใช่คลิปหน้าค่ะ พูดผิดพูดถูกตลอดเลยระยะเวลา ทำคลิปมา 4-5 เดือนนี่เลย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ปุ๊กคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะให้อภัยแล้วก็ให้กำลังใจปุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ